สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ คือสมัยนี้นะมันก็จะมีบางสำนัก นะที่ผมใช้คำว่า ชอบกล่าวว่านะให้ฟังเฉพาะนะคำตถาคต นะให้ฟังเฉพาะพุทธพจน์พุทธวจนะเท่านั้นนะครับนะอย่าไปฟังคำสาวกนะอย่าไปฟังคำของหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่ออย่างเงี้ย นะซึ่งเป็นการกล่าวแบบนั้นเนี่ยนะดูเหมือนว่ามันน่าเชื่อถือ แต่กันเองเนี่ยนะการไปกล่าวว่าอย่าไปฟังคำสาวก นะหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อเพราะสอนผิดสอนไม่ตรง นะครับก็เป็นการจาบจ้วงนะครับร่วงเกินนะครับเป็นการทำอริยุปวาท นะครับพระอริยสงฆ์ซึ่งเป็นหนึ่งในพระรัตนตรัยด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าผู้ที่ไม่รู้และไปกล่าวเช่นนี้เนี่ยก็หมิ่นเม ที่จะทำอริยุปวาทนะครับซึ่งมันมีผลในการห้ามมรรคผลนิพพานพูดง่ายก็คือตนเองไม่สามารถจะไปเจอของจริงอ่ะ เดินมาเท่าไหร่ก็ไม่เจอของจริงนะครับเนื่องจากว่าไปทำอริยุปวาทเอาไว้ มีการไปกล่าวปรามาสพระอริยบุคคลเอาไว้ หลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อซึ่งเป็นพระอริยบุคคลซึ่งเป็นพระเถระเนี่ยอย่างนี้อันตรายนะครับ ที่ผมเล่าให้ฟังเพราะว่าบางสำนักเนี่ยนะครับที่อ้างว่าเป็นพุทธพจน์พุทธนะเนี่ย และไปตัด นะในส่วนที่ในพระไตรปิฎกนะที่บอกเป็นคำของพระสาวกเนี่ยไปตัดอรรถกถาออกนะ ไปตัดคำอธิบายนะในเรื่องของการบรรลุธรรม นะไปตัดนะคำอธิบายนะครับถึงเรื่องปรากฏการณ์นะครับโลกุตรธรรม นะโดยเฉพาะนะครับส่วนสำคัญนะที่ผมไปอ่านพบ นะแล้วเป็นส่วนสำคัญนะที่ถูกตัดออกไป นะครับในคู่มือโสดาบันเนี่ยซึ่งจริงแล้วควรจะมีอยู่ นะนั่นคือในส่วนของอรรถกถาในเรื่องของโสรสญาณหรือญาณ16นะซึ่ง บางสำนักเนี่ยก็กล่าวอ้างว่านะโสรสญาณญาณ16เนี่ยเป็นอรรถกถา เป็นคำอธิบายของพระเถระในครั้งอดีตแต่ไม่ใช่คำของพระพุทธเจ้าไม่ใช่พุทธพจน์ไม่ใช่พุทธวจนะ อย่าเชื่ออย่าฟัง เอาล่ะมาฟังผมนะครับว่าผมมีความคิดเห็นนี้อย่างไร คือเราย้อนกลับไปนะครับในครั้งที่พระเจ้ามีพระชนชีพอยู่ นะ ในครั้งนั้นเนี่ยบุคคลส่วนใหญ่แล้วเป็นบุคคลที่มีปัญญา พูดง่ายๆคือเฉลียวฉลาด เราทราบได้ยังไง ก็ในหลังจากพระเจ้าตรัสรู้นะพระเจ้าแสดงธรรมเนี่ยโอ้โหพระอรหันต์นี่เต็มเมืองเลย นะพระอริยบุคคลนะขั้นพระอนาคามีพระสกิทาคามีพระโสดาบันเนี่ยนะเต็มพระนครน่ะ ไปดูได้นะในบันทึกในพระไตรปิฎก พระเจ้าแสดงธรรมแต่ละครั้งเนี่ยบรรลุบรรลุบรรลุทั้งนั้นเลย นะพระโสดาบันกี่พันองค์นะพระสกิทาคามีกี่พันองค์นะพระอนาคามีพระ อรหันต์นี่กี่ร้อยองค์ แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าบุคคลในครั้งพุทธกาลเป็นบุคคลที่มีปัญญา พูดง่ายคือพระเจ้าแสดงธรรมเนี่ยบรรลุเลย ที่เป็นเช่นนี้เป็นเพราะว่าบุคคลในสมัยนั้นมีปัญญามาก นะครับ แล้วเราก็จะเห็นนะครับว่าคำที่พระเจ้าแสดงเนี่ยนะที่เป็นพุทธพจน์พุทธวจนะนะในพระไตรปิฎกเลยเนี่ย จะมีการกล่าวนะถึงพระอริยบุคคล4ประเภทนะพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์เนี่ย นะว่าเป็นบุคคลนะครับที่เป็น อริยจิต นะเป็นบุคคลนะครับที่ เป็นมรรคสมังคีบุคคลนะ ซึ่งผมก็นะครับเห็นนะโดยการที่ search เข้าไปนะใน Google นะในพุทธวจนะแล้วก็คำว่ามัคคสมังคี เพราะผมสงสัยนะ เพราะบางสำนักเนี่ยไม่ได้พูดคำว่ามัคคสมังคีนะบางสำนักเนี่ยนะไม่ได้พูดถึงเรื่องของอริยจิต ผมก็เลย search ใน Google นะครับโดยพิมพ์คำว่าพุทธวจนะแล้วพิมพ์คำว่ามัคคสมังคี นะก็จะพบว่าในเว็บไซต์ anakami.com นะครับ ก็ขึ้นหัวข้อว่าอริยสัจจากพระโอษฐ์หนังสือพุทธวจนะคำสอนพระพุทธเจ้าวงเล็บนะครับภาคปลาย ซึ่งรวบรวมนะมาจากท่านพุทธทาสภิกขุ นะหนังสือเล่มนี้นะครับมาไปค้นดูนะฮะ ท่านก็จะพบกับคำว่าอริยมรรคสมังคี นะครับนะ ซึ่งมีอยู่หลายจุดเลยฮะ ในหนังสือเล่มนี้นะครับ ท่านมีเวลานะไปศึกษาดู แต่ที่สำคัญนะครับที่ผมกล่าวไว้ก็เพราะว่าจริงๆแล้วคำนี้พระเจ้าบัญญัติไว้แล้ว ตั้งแต่ในครั้งพุทธกาล นะตามที่ปรากฏนะครับในหลักฐาน ในหนังสืออริยสัจจากพระโอษฐ์หนังสือพุทธวจนะคำสอนพุทธเจ้าภาคปลายที่ท่านพุทธทาสเนี่ยรวบรวมเอาไว้นะ เพราะว่าในหนังสือเล่มนี้นะครับในหน้า 1288 บรรทัดที่ 16 ถึง 21 นะครับแล้วก็ในหน้าที่ 1290 บรรทัดที่ 15 ถึง 18 หน้าที่ 1292 บรรทัดที่ 14 ถึง 19 และหน้าที่ 1293 บรรทัดที่ 16 ถึง 19 เนี่ย พระพุทธเจ้ามีการกล่าวถึงผู้มีอริยจิต นะครับผู้เป็นอริยมรรคสมังคีเอาไว้ ซึ่งนั่นคือชื่อเรียก ของพระอริยบุคคลนะ4ประเภทนั่นเองนะครับคือพระโสดาบัน พระสกิทาคามีพระอนาคามีแล้วก็พระอรหันต์ เพราะในครั้งพุทธกาลเนี่ยพุทธเจ้ามีบัญญัติ นะคำว่า อริยจิต คำว่าอริยมรรคสมังคี ซึ่งก็เข้าใจไม่ยากนะเพราะบุคคลสมัยนั้นเนี่ยก็เป็นบุคคลที่มีปัญญามาก ก็เข้าใจว่าการบัญญัติแบบนี้ก็รู้ละนะบุคคลที่บรรลุธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันขึ้นไปเนี่ย จะต้องเป็นบุคคลนะที่มีอริยจิต นะเป็นบุคคลที่เป็นอริยมรรคสมังคี โดยไม่ต้องมีคำขยายเพิ่มเติมนะถึงเรื่องของญาณ16โสรถญาณ แต่ถ้าลองนึกดูนะครับว่าในครั้งพุทธกาลพอผ่านมาหลายร้อยเป็นพันปีเนี่ย นะมันก็มีผู้คนที่ทำไมฮะสติปัญญาเสื่อมทรามลง นะภาวนาแล้วหลงทางก็มีไม่น้อย นะก็จะหลงไปว่าตัวเองบรรลุธรรมได้ดวงตาเห็นธรรม นะ ก็ไม่สามารถเข้าใจนะคำว่า นะครับอริยมรรคสมังคีได้นะไม่เข้าใจคำว่า อริยจิตได้ ก็ทำให้มีพระเถระพระอริยสงฆ์ต่อๆมานะครับ ก็เรียกว่าต้องมาทำอรรถกถาคือคำอธิบายเพิ่มเติม ทำให้ผู้ที่เดินตามรุ่นต่อๆมานะเรานึกถึงนะอรรถกถานี้เกิดสักหลายร้อยปีที่แล้วนะหรือพันปีที่แล้วแล้วแต่ ที่ท่านต้องอธิบายนะด้วยอรรถกถาเป็นอรรถาจารย์เนี่ย ถึงคำสอนพระพุทธเจ้านะในเรื่องของอริยมรรคสมังคีก็ดีอริยจิตก็ดีเนี่ย ก็คือผมเชื่อว่ามีคนที่หลงทาง แล้วก็มีคนที่นำพุทธพจน์พุทธวจนะเนี่ยมาแปลความตีความขยายความผิดพลาดไป ตั้งแต่สมัยหลายร้อยปีที่แล้วนะ มาพูดถึงเรื่องของการบรรลุธรรมหลงว่าตัวเองบรรลุธรรมไม่ใช่เพิ่งมีปัจจุบันนะมีมาตั้งแต่สมัย หลายร้อยปีหรือพันปีที่แล้วนะ แล้วทำให้พระเถระผู้ใหญ่ผู้เป็นพระอริยสงฆ์เนี่ย นะต้องมาทำอรรถกถาอธิบายเพิ่มเติม ปรากฏการณ์ของการบรรลุธรรม ของการได้ดวงตาเห็นธรรมนะของการเป็น พระโสดาบันเนี่ย นะโดยที่มีอรรถกถาอธิบายถึงเรื่องของโสรถญาณหรือญาณ16เอาไว้ ชัดเจนฮะ ซึ่งต่อมานะในยุคสมัยเนี่ย ที่บางสำนักอ้างว่าอรรถกถาเนี่ยไม่ใช่พุทธพจน์พุทธวจนะ อย่าฟัง เชื่อไม่ได้ นะให้ตัดทิ้งไปให้ฟังเฉพาะพุทธพจน์พุทธวจนะ แต่กลับกลายว่าคู่มือโสดาบันที่อ้างถึงเนี่ยกลับไม่มีคำว่า อริยมรรคสมังคี ไม่มีคำว่าอริยจิต นะซึ่งเป็นชื่อที่พระเจ้าเรียกนะพระอริยบุคคล4ประเภทพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ แต่ในคู่มือโสดาบันในส่วนของโสดาปัตติมรรคบุคคลกลับไม่ใส่ นะคำว่านะ บุคคลผู้เป็นมรรคสมังคีชั้นต้นธรรมานุสารีสัทธานุสารีซึ่งในพระไตรปิฎกมีอยู่นะ ซึ่งเป็นพุทธพจน์พุทธวจนะโดยตรงเลยนะครับนะซึ่งผมได้กล่าวอ้างถึง ท่านไม่เชื่อนะครับท่าน search เข้าไปนะด้วยคำว่ามัคคสมังคีแล้วก็คำว่าพระไตรปิฎกใน Google นะครับ ท่านจะพบนะครับใน 84,000 พระธรรมขันธ์ในข้อ 391 นะพระไตรปิฎกเล่มที่ 12 ฉบับภาษาไทย พระสูตรตันตปิฎกเล่มที่ 4 มัชฌิมนิกาย มูลปัณณาส อุปมาภิกษุตัดกระแสมารเหมือนโคตัดกระแสน้ำบรรทัดที่ 17 ถึง 21 นะครับก็จะมีคำว่ามัคคสมังคีธรรมานุสารีสัตตานุสารีปรากฏ เป็นงานยืนยันนะครับว่า คำว่ามัคคสมังคี นะครับ เป็นคำที่พระเจ้าบัญญัติเอาไว้จริงเป็นพุทธพจน์พุทธวจนะ ซึ่งจริงแล้วควรจะใส่ไว้ในคู่มือโสดาบันในส่วนของโสดาปัตติมรรคบุคคล2ประเภทคือธรรมานุสารีและสัตตานุสารี เพราะนี่คือพระไตรปิฎกนะนี่เป็นคำกล่าวตถาคตนะ เป็นพุทธพจน์พุทธวจนะนะครับแต่ไม่ใส่ไว้ในคู่มือโสดาบัน มันมีโอกาสที่ทำให้ปุถุชนที่ไปอ่านคู่มือโสดาบันส่องไปส่องมาหลงฮะว่าตนเองเนี่ยเป็นโสดาบัน แต่จริงไม่ใช่ครับเป็นโสดายังเป็นปุถุชนอยู่นะยังไม่ได้ ละประหารกิเลสนะสังโยชน์แม้แต่ข้อเดียวเลย นะที่ว่ามีการละนะสักกายทิฏฐินะเพียงข้อเดียวในโสดาปัตติมรรคบุคคลเนี่ยยังไม่ได้ละเลยฮะ เพราะอะไรครับเพราะไม่เข้าใจว่าโสดาปัตติมรรคบุคคลเนี่ย นะเป็น มรรคสมังคีบุคคลชั้นต้นนะครับ เพราะว่าในพระไตรปิฎกเนี่ยที่ผมอ้างถึงเนี่ยนะครับ ที่ชื่อว่าจุลโคปาลสูตรเนี่ยมีการกล่าวไว้นะครับ ภิกษุที่เป็นมรรคสมังคีบุคคลชั้นต้นที่เป็นธรรมานุสารีและที่เป็นสัตตานุสารีเนี่ย ก็นี่คือโสดาปัตติมรรคบุคคลเนี่ยนะครับ เป็นมรรคสมังคีบุคคลชั้นต้นนะ แปลว่าต้องละประหารกิเลสสังโยชน์3ประการนะครับในโสดาปัตติมรรคบุคคลเนี่ย เพราะฉะนั้นการกล่าว ตูแบบนี้ นะในหนังสือนะคู่มือโสดาบันของสำนักหนึ่งเนี่ยนะครับ ผมถึงบอกว่าโดยการที่ไปตัดทิ้งอรรถกถา แต่หารู้ไหมว่าอรรถกถานั่นแหละครับ นะเป็นลิ่ม ไว้ยันคำกล่าวตู่พุทธเจ้า เอานึกภาพไหมครับทุกคำสอนพุทธเจ้าเนี่ยนะที่ มอบไว้นะให้กับ พุทธบริษัท4เนี่ย มันพุทธบริษัท4พยายามรักษาไว้ นะแล้วก็ ในยุคสมัยแรกๆนะก็ยังไม่มีอรรถกถา นะครับก็คนมีปัญญาเยอะพอพูดคำว่าอริยจิตอริยมรรคสมังคีก็ทราบกันนะครับว่านี่เป็นชื่อเรียกของพระอริยบุคคล4ประเภท พระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ แต่ต่อมาเนี่ยสติปัญญาของคนมันเสื่อมทรามลง นะครับแม้แต่ฟังคำนะอริย จิตนะ อริยมรรคสมังคีก็ไม่เข้าใจนะแปลความตีความอาจจะผิดพลาดกันไป ทำให้พระเถระในรุ่นต่อๆมาเนี่ยนะซึ่งเป็นพระอริยสงฆ์นะเห็นของจริงมาหมดแล้วนะเห็นปรากฏการณ์มรรคสมังคีนะเห็นปรากฏการณ์ของมรรคจิตผลจิตมาหมดแล้ว ท่านจึงมาทำอรรถกถานะเพื่อจะเป็นลิ่มไว้ยันคำกล่าวตู่พระพุทธเจ้า ที่จะมาบิดเบือนพุทธพจน์พุทธวจนะนี่แหละครับ อรรถกถาจึงเกิดขึ้น นะเพื่อจะขยายนะให้เข้าใจว่าพุทธพจน์พุทธวจนะจริงๆเนี่ยแปลความหมายว่าอะไร นะคือว่า ผู้ที่นะเจริญสติปัฏฐาน4นะถ้ามาถูกทาง นะจะต้องเกิดญาณ16ขึ้น นะเมื่อเจริญสติปัฏฐาน4เห็นเกิดเกิดดับดับของรูปและนามเนี่ย มาจนทั้งถึงญาณที่11สังขารุเบกขาญาณญาณที่12อนุโลมญาณญาณที่13โคตรภูญาณญาณที่14มัคคญาณญาณที่15ผลญาณญาณที่16ปฏิเวคญาณ นี่เป็นคำอธิบายในอรรถกถา เพื่อเป็นลิ่มหรือว่าไหมเหมือนของที่มันจะพยายามลงต่ำเนื่องจากมีคนทำให้ลงต่ำด้วยการไปบิดเบือนพุทธพจน์พุทธวจนะเนี่ย ทำให้อรรถกถาเนี่ยเป็นเสมือนลิ่มมายันเอาไว้ยันเอาไว้ไม่ให้ คำสอนพุทธเจ้านะพุทธพจน์พุทธวจนะเนี่ยถูกดึงลงต่ำมาถูกดึงลงมาผิดพลาดคลาดเคลื่อนจนอันตรธานหายไป เพราะอรรถกถาเนี่ยจึงเป็นลิ่มไว้ยันคำกล่าวตู่พุทธเจ้าเอง นะพวกที่กล่าวตู่พุทธเจ้าบิดเบือนพุทธพจนะ ท่านเห็นไหม นะผู้ที่กล่าวตู่พุทธเจ้าอ้างว่าต้องฟังคำตถาคต นะต้องฟังพุทธพจน์วจนะแต่กลับไปลบอรรถกถา บอกว่าอรรถกถาผิด อรรถกถาไม่ใช่พุทธพจน์วจนะแต่ตัวเองแปลความตีความขยายความตามอัตโนมัติตนเอง แล้วไปบิดเบือนกฎสัจจะความจริง ไปขีดทับค่าทิ้งไปลบ นะครับ ในเรื่องของ การบรรลุธรรมเนี่ย ไปลบในส่วนของอรรถกถาทิ้งไปลบในส่วนของพระอภิธรรมทิ้งนะซึ่งแสดงไว้ถึงโลกุตตรจิต8ดวง ไปตัดทอนพระไตรปิฎกนะไปหั่น เราไปอ้างว่าฟังจากพระพุทธพจน์พระนะ แต่ตัดอรรถกถาทิ้งผู้ใส่ง่ายคือนะคำสอนพุทธเจ้าเนี่ยซึ่งกำลังนะ จะไหลลงต่ำเนี่ยนะมีลิ่มคืออรรถกถาเนี่ยยันเอาไว้นะจากพระเถระพระอริยสงฆ์สาวกรุ่นก่อน แต่บางสำนักเนี่ยกำลังไปถอดลิ่มเนี่ยออกมา ไปดึงลิ่มคือไปตัดอรรถกถาเนี่ยซึ่งเป็นลิ่มยันไว้เนี่ยออกมา กำลังจะไปทำให้พุทธพจน์พุทธนาเนี่ยไหลลงต่ำบิดเบือนไป แล้วเสื่อมไปเร็ว เนี่ยทำไมผมเตือนว่านี่คือความหมายของคำว่าสนิมเนื้อในพุทธศาสนา ซึ่งเราเป็นพุทธบริษัทเนี่ยต้องช่วยกันรักษา ขัดสนิมนี้ทิ้งออกไป นะใครที่มีมากล่าวตู่พระพุทธเจ้าเนี่ยนะต้องแสดงความจริงออกมาโดยใช้ทั้งส่วนของอรรถกถานะในทั้งส่วนของพระอภิธรรมเนี่ยยันเอาไว้ นะอย่าให้เขาตัดอรรถกถานะตัด พระอภิธรรมทิ้งไป เราอ้างว่าให้ฟังเฉพาะพุทธพจน์พุทธนะแต่ตัวเองดันแปลความตีความขยายความผิด มันทำให้ของจริงอ่ะกลายเป็นของปลอมอ่ะเรานึกภาพไหม นะมันทำให้ของสูงนะซึ่งเป็นพุทธพจน์พุทธดั้งเดิมเนี่ยมันลงมาเป็นของที่ต่ำ โดยที่พระเถระผู้ใหญ่นะในรุ่นต่อๆมาที่เป็นพระอริยสงฆ์เนี่ยท่านสร้างอรรถกถา นะครับเพื่อจะมาอธิบายพุทธพจน์พุทธวจนะนะคำว่าอริยมรรคสมังคีคำว่าอริยจิต นะให้ถูกต้อง นะโดยมีในเรื่องของโสรสญาณญาณ16เอาไว้ว่าผู้ที่จะบรรลุธรรม จะต้องเห็นโสรสญาณญาณ16จะต้องเกิดปรากฏการณ์มรรคสมังคีเป็นแบบนี้ นะเพื่อจะให้คนที่เดินตามหลังมาเนี่ยไม่หลงทางนั่นเอง แต่ดันมีคนที่ มันไม่ฉลาด นะจะไปถอดลิ่มนี้ออกหรือไปตัดอรรถกถาตัดอภิธรรมออก มันยิ่งทำให้คำสอนพระพุทธเจ้าทำไมฮะไหลลงต่ำต่ำต่ำลงเรื่อยๆและสุดท้ายเป็นการบิดเบือนและเป็นการกล่าวตู่พระพุทธเจ้านะครับ สำคัญนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ต้องการเป็นสนิมเนื้อในพุทธศาสนา เราต้องขัดสนิมเนื้อในนี้ออก มันจะได้ไม่กัดกร่อนนะให้คำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยอันตรธานหายไปเร็ว เราต้องทำหน้าที่เป็นลิ่ม นะลิ่มที่ยัน นะไม่ให้คำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับไหลลงต่ำไปตามคนที่มากล่าวตู่พุทธพจน์พุทธวจนะ กล่าวอ้างว่าเป็นคำสอนพระพุทธเจ้าแต่แปลความตีความขยายความผิดไปจากของจริง นี่แหละทำไมถึงบอกว่ามันเป็นหน้าที่ของพุทธบริษัท คนที่เห็นของจริงเขาว่าหัวเราะเอาขำ ขำว่าไอ้ของปลอมมันกำลังจะมาทำให้ของจริงเนี่ย นะกลายเป็นของปลอมแต่ของจริงไม่เอาแบบของปลอมเนี่ย ไอ้คนที่เห็นของจริงมันก็นึกขำไอ้พวกนี้ไอ้พวกโสดาวมาอวดโชว์กันแบบนี้ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ